ฮัลโหล universe คือตอนนี้อยากจะต่อสายตรงไปจักรวาลเลยอยากสอบถามว่าเฮ้ยจักรวาลได้ตั้งกฎอันเนี้ยไว้ตอนไหน ทำไมเราไม่รู้เลยแบบเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่าบลูทูธมาคือเมื่อวานเนี่ยมันเป็นสมรสเท่าเทียมใช่ไหมเราเพิ่งเฉลิมฉลองกันไปอย่างแบบว่าเอ้ยยังไม่พอ24ชั่วโมงเลยแต่ ท่านทนายธรรมราชก็ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นว่าสมรสเท่าเทียมคือการละเมิดกฎจักรวาลก็เอ้ย มันเหมือนเราคุยกันจนจบแล้วมาจนมันเกิดผลแล้วเมื่อวานอะเกิดสมรสเท่าเทียมคุยดีเบตอะไรกันมาอุ้ยผ่านกระบวนการขั้นตอนเข้าสู่พิจารณานี่นั่นประกาศใช้อะเรียบร้อย เฮ้ย มันเหมือนเราย้อนกลับไปใหม่ ย้อนกลับไปตั้งต้นกันใหม่แบบเอ้ยไม่เอาหรือเอาใหม่เลยดีกว่าไหมเราเริ่ม discuss กันใหม่คุยกันใหม่เลยหรือเปล่าเพื่อนหลายท่านอาจจะงงว่าท่านทนายธรรมราชเป็นใครจริงๆท่านก็คือท่านนี้นั่นเองนะที่เคยเป็นมีมมาก่อนหน้านี้ในประเด็นของมีบุคคลผู้หวังดีหรือไม่หวังดีก็ไม่รู้ท่านหนึ่งนะได้มีการวัดออกซิเจนตรงส่วนนี้นะส่วนจมูกส่วนเบ้าตาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นภาพเป็นข่าวเป็นมีมอันนั้นนะอันนี้ก็เผื่อเพื่อนแบบนึกไม่ออกก็อ๋อ ท่านนี้นั่นเองนะตอนนี้ท่านก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าสมรสเท่าเทียมคือการสมรสโดยไม่สามารถมีบุตรได้เอ๊ะจริงๆนวัตกรรมมันมีเยอะแล้วนี่สิตอนเนี้ย คือการแพทย์มันก็ปูมาไกลแล้วด้วยสิ <laughs> มันมีอะสิมันมีบางคนที่เขาทำลูกได้อะสิเขามีลูกนะ คู่หญิงหญิงคู่ชายชายคู่ LGBTQ คู่อะไรต่างๆอุ้ยแล้วเขาก็มีลูกกัน happy ลูกโตเข้าโรงเรียนกันมาหลายคนแล้วด้วยสิทีเนี้ยโอ้ทำยังไงล่ะโอ้ แล้วบางคนสมรสชายหญิงเขาก็อาจจะไม่ได้อยากมีลูกก็ได้นะมันก็ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยคุณนะ โครโมโซม XX บวกโครโมโซม XY น่ะต้องมีลูกเสมอไปคือเขาอาจจะไม่อยากมีก็ได้และดวงจิตที่รอมาเกิดก็เกิดไม่ได้ในคู่สมรส ไม่ต้องรอ คือถ้ารอเกิดสามารถไปเกิดที่อื่นได้เลยนะแล้วก็มีงานบอกว่าเอ้ยมนุษย์จะสูญพันธุ์นะเหมือนไดโนเสาร์เลยหรอหรือยังไงถ้าสมรสเท่าเทียมกันแล้วแบบไม่มีลูกอ่ะ มันก็ย้อนกลับอีกว่าแล้วปกติคนทั่วไปไม่มีลูกก็คือสูญพันธุ์เลย คนอื่นไม่ต้องมีแล้ว คือรอลูกเราคนเดียวเลยไม่รอลูกคนอื่นแล้วก็คือจะบอกอย่างนี้ละกันจากการก็ไปหาข้อมูลมาเล็กๆน้อยๆนะคือไม่ได้แบบรีเสิร์ชอะไรวุ่นวายหรอกเขาบอกว่าทุกๆ1นาทีนะมันจะมีทารกเกิดขึ้น250คนทั่วโลกซึ่งแต่ละปีเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะเดี๋ยวประชากรเพิ่มขึ้น130ล้านคนทุกปี ตอนนี้ประชากรโลกก็ประมาณ 8,000 ล้านคนแล้วนะคือเพิ่มมา3เท่าเลยตั้งแต่กลางศตวรรษที่20คือไม่ต้องห่วงเรื่องจำนวนประชากรเนี่ยคือนับไปเลย60วิเกิด250คนโดยประมาณนี่จากข้อมูลที่เขาให้มาเนาะเนี่ยเขาบอกเดี๋ยว 8,000 ล้านคนประชากรนะจำนวนเยอะนะเกิดกันตลอดเลยทุก1นาที250คนก็นับดูแล้วกันวินึงมีกี่คนก็หาร60วิไปนะลองกดเครื่องคิดเลขดูและถ้าจะบอกว่าวิ LGBTQ ทำให้ประชากรลดทำให้มนุษย์สูญพันธุ์เฮ้ยใจเย็นก่อน LGBTQ น่ะมีอยู่ทั่วโลกเนี่ยแค่ประมาณ450ล้านคนเองแม่ ตกก็ประมาณ5ไม่ถึง 6% น่ะของประชากรทั้งหมด5ไม่ถึง 6% คุณนะโอ้ยเพราะฉะนั้นอีก 95% คือไปผลิตลูกไปอะไรกันก็คือตามสบายได้เลยคือประชากรน่ะไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะสูญพันธุ์เอาง่ายๆเนาะดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องผลกระทบเรื่องของทรัพยากรเรื่องอะไรต่างๆที่ควรจะห่วงกันก่อนดีกว่าตอนนี้ถ้าผลิตลูกออกมาแล้วเราต้องมาห่วงเขาอีกว่าเอ้ยเขาจะเผชิญโลกอยู่ยังไงกับโลกสังคมปัจจุบันนี้ที่มันโอ้ยากลำบากเหลือเกินถ้ามีแล้วไม่พร้อมที่จะเลี้ยงให้ดีได้เราก็ไม่ได้อยากจะมีแต่ถ้าเราพร้อมที่จะมีเราก็มีทุนทรัพย์มันก็สามารถทำได้อยากให้แบบข้อมูลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ลองสืบค้นข้อมูลเล่นๆนะไม่ได้แบบว่าหาอะไรจริงจังนะก็ search ดูเล็กๆมันก็เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ว่าเอ้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นคุณนะและได้บอกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคู่หญิงหญิงชายชายนะถ้าเกิดเขาไม่ได้อยากมีลูกในทางวิทยาศาสตร์เขาอาจจะรับเลี้ยงลูกบุญธรรมก็ได้อาจจะเป็นผลผลิตผลพวงจากใครบางคนหญิงชายบางคู่ก็ได้ที่เขาแบบว่ามีลูกขึ้นมาไม่พร้อมที่จะเลี้ยงให้มีคุณภาพอะไรอย่างนั้นบางคนบางครอบครัวเขาก็มีการรับเลี้ยงดูตรงนั้นขึ้นมาด้วยนะจริงๆแล้วนะถ้ามองในภาพรวมนะมันก็อาจจะเรียกว่าเป็นระบบนิเวศอีกแบบหนึ่งก็ได้ไงคุณนะหรืออาจจะหาข้อมูลนิดหนึ่งก็ได้
แต่ก็ขอบคุณนะคะสำหรับความใส่ใจมาถึงชาว LGBTQ อย่างเราถึงแม้เราจะไม่ได้ร้องขอก็ตามเลยขอบคุณมากจริงๆนะคะ